ตีหัวเจ้าเลย
เก็บข้าวเก็บของค่ะพี่น้อง
ออกเฮียน
<laughs> โอ้ย มันบ่มีแนวสิออกได้เลย มีแต่เละเบิดเลย เอายำไม่ไปเอา ต้องขอบคุณพ่อฟ้านะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่พี่น้องซุ่มที่ทารถขยะมาเก็บ เอาออกไหมเบิด รอรถขยะมาเก็บ มันรกมากเลยในบ้าน มีแต่ขี้ฝุ่น ของเก่าซื้อเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนะ นี่คุณยาย เอาไปถิ่มให้เบิด
แก้ไปถิ่มเหรอ
เออ คุณแล้วเขาแก้ไปถิ่มหม่องใหญ่เขาพุ่นเด้ เห็นบ่ บัดนี้ในเฮียนโล่งบัด ลูกสาวสิเอาอันใหม่มาลง อยากได้อันใดไปสีเอามาลง
ไปหรอกนะ
ฮะ เออ ไป เข้าไปเบิ่งไป เออ เข้าไปเบิ่ง นี่คุณนายแม่ผู้ตรวจงาน อันเด้งดึงเด้งดึงนี่ เดี๋ยวแก้มบุ๋มเขาก็จะมาเอา
แก้มบุ๋มไป
ให้แก้มบุ๋มเอา พอแก้มบุ๋มเอาจะได้ฉีดน้ำทำความสะอาดได้ง่ายๆ ของเยอะมาก ถ้วยบวงควงจอง แม่เดินระวังเศษกงเศษแก้ว ยินบ่ ป๊าด ขี้ฝุ่นกองบักใหญ่หนึ่งคุณน่ะ จะเห็นบ่คุณน่ะ
ก็บอกว่าเรามาเนาะกองอย่างนั้น
เขาสิเอาขยะมาใส่มาตักเอา โอ้ย พี่ย่าจะเบิ่งพี่นะ ในห้องพี่นะ จะได้รีโนเวท โต๊ะเครื่องแป้ง เห็นบ่ สะอาดบ่ยาย นั่น เอาไว้มันก็รก ไม่ได้ใช้งานพุ่น ที่จริงแล้วเทิงๆ พุ่นก็สิให้เขาเอาออกอยู่เด้พุ่น ยายพุ่น มันบ่มีแนวเอาพี่น้อง จักสิอันเฮ็ดจังใด ฮะ
มีหลายบ่ทุกอย่างหา
อันปกติใส่เครื่องดูดฝุ่นเอา
เอาขยะเขามาตักเอาจิล่ะ
เออ เขาสิตักดอก มีแนวตักบ่ล่ะน้องนุ่น เออ นะ
ไปละกอยมานอกแค่น้องนุ่นมาตักเอาทางนอกก็ได้ดอก
เออ เขาก็สิตักเอานี่ละ โอ้ย แพ้ขี้ฝุ่นพี่น้อง
จะไล่บ่ยังจอย ป้าคุณบาทน้ำมันน้ำแม่
ยาย คุณตาจะมานอนอยู่กลางบ้านไม่ได้ ต้องไปนอนอยู่มุมโน้น
เขาจะกี่แม่นอนอยู่หั้น
เดี๋ยวจะซื้อเตียงเล็กๆ มาให้คุณตา เตียงนอนคนเดียว
สิไปไสมาไสกะซ่าง ไปเป็นบ้าเอิ้นหมาเอิ้นแมว
ลาวมักเนาะ ลาวคนรักสัตว์ สั่งให้ซื้อแพมเพิร์ส แต่ว่าบ่ได้ใส่
อันนี้ละ
ยาย ยาย เบิ่งในห้องแหน่ เบิ่งพุ้นนะ แปนดีบ่ แปนดีบ่จะว่า สะอาดสะอ้าน บ่ได้มีงูมีเงี้ยวพุ้น เทิงขี้เข็บแมงงอดเตะขาอยู่ทางพุ้น ยาย ขี้เข็บแมงงอด มันสิตอดเด้ยาย เบิ่งแหน่พี่น้อง ขี้ฝุ่นกองบักใหญ่หนึ่ง อีพ่ออีแม่ข่อยละโซ่ โอ้ย คุณเอาไปเทหน้าบ้านน้องนุ่น บ่ต้องเอาใส่ถุงขยะยาก เอาไปเทใส่น้ำหมูมัน เห็นบ่ยาย แปนดีบ่
โอ้ย ไปบ่ได้จอย หนวกหูหนวกหาง
แปนดี แปนมากเลยนี่ ตู้ เต็มตู้ อันนั้นก็มี พวกซึ่ง พวกถาด พวกถ้วย บ่วง กวงจอง
อ๋อ อยากได้ถ้วยจัก 200 จานจัก 200 ซั่นดอก แบบ
มันบ่มีบ่อนไว้
เออ แต่เนี่ยก็ไว้ในนี่ จะไว้ในเฮียนนี่ล่ะ เอา
บ่มีบ่อนไว้ ให้เขาเก็บเขาเมี้ยน
ถ้าว่าจะเอาของในนี่ให้เบิดนี่ล่ะ พาแม่ไปซื้อเนี่ยมื้อ
มื้อนี้บ่ได้เด้ มื้อนี้เขาสิมาติดอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะมาล้างแอร์ เพราะว่าแอร์ห้องนี้ก็เสีย วันนี้ไม่ได้ เขาจะมาติดอินเทอร์เน็ตนะยายนะ เขาจะมาติดกล้องวงจรปิดด้วยนะ ใส่ยกมือสองนิ้วซิ เขาแข็งแรง <laughs> พี่น้อง
พ่อเณรพูนหยุดงานอยู่บ่
เลิกงาน 2 โมงครึ่ง
ไปกับพ่อเณรพูน
เลิกบ่ได้เลย
พ่อเณรพูนพาไปเอาอยู่ตลาด ไปกับพ่อเณรพูน
เมื่อวานนี้เพิ่นไปแล้ว พูดวันที่ 26 วันเกิดเขาจังไป
เออ แม่สิไปเอา
เขาไปถวายอันให้อันกับข้าวนำพร้อมนะยาย
เออ สิขอเงินจักหมื่นเดียวเท่านั้น พอได้ไปซื้อกับพ่อเณรพูน
เอ้า เงิน 10,000 ที่ไหนละยาย ขอรายวันอีก แล้วก็รายเดือนอีก
เอาแล้ว ให้จักหมื่นหนึ่งก็ได้ไปซื้อของเลย
โอ้ มาขอผ่านกล้องเลยเด้อพี่น้อง บ่ได้ให้แล้ว เป็นบ้าเพราะพุ่นน่ะ เออ
เอาแล้ว บ่ไปบ่ได้ สิไปกับพ่อเณรพูน
พ่อเณรพูน
งานมามันนอนจักบาท
มีงบให้ 1,000 เท่านั้น นี่ให้ตาแล้วนอน คุณนัทแล้วขับรถไปหน้าบ้านนางงาม เอาเขาไปให้แมวเรา
โอ้ย มันอยาก
<laughs> ยายสิซื้อเตียงน้อยมาใส่ให้อยู่นี่ นี่ นี่บ่แม่ สิซื้อเตียงน้อยมาใส่ให้อยู่นี่ นี่ เอาเตียง เอาหัวไปพุ่น เอาขามาพี้ เฮาก็นอนสบายเนาะยายเนาะ เตียงอันหนึ่งอยู่นี่ อันหนึ่งอยู่ในห้องพระตัวพุ่นนะยายเนาะ เอามาสองเตียง พอได้นั่งสบาย
ไปกับเราเนี่ยผู้แม่จักหมื่นเนี่ยไปซื้อถ้วยซื้อบ่วง
อ้าว แจ้งมาก็สิมาแอ่วเอาเงิน เงินเดือนที่ให้ไปไหนหมด
บ่แล้ว ว่าจะใช้หนี้ใช้สินเนี่ย
หนี้สินอะไรอีก ลูกให้ไม่ขาดสาย
นางวลินเนี่ยบ่ได้ไปเสียสมาคมวลินเนี่ย
ก็ไปเสียสิ เงินก็ให้ไปแล้ว เอ๊ะ มาหาขอเงิน ยาย ลูกยังไม่ได้ไปตัดเหนียงนะยาย ต้องไปตัดเหนียง ต้องไปใส่ฟันวีเนียร์ ข้างบน 100,000
โอ้ย แม่จักหมื่นหนึ่งแน่
ข้างบน 100,000 ข้างล่าง 100,000 ต้องใช้เงินอยู่ประมาณ 3-4 แสนนะยาย
ตลาดวลิน
มันบ่มีบ่อนไว้ละถ้วยบ่วงยาย ยังสาวมา
เอาแต่ขิง เอาแต่ขิงตั้งกันกันไว้นะ
หาไปเฮ็ดหลังบ้านก่อน เฮ็ดบ่อนที่เก็บของก่อน เฮ็ดห้องเก็บของ
เฮ็ดหลังบ้าน เขาจะเฮ็ดหลังบ้านแล้ว แล้วก็มีถ้วยมีบ่วงใส่หลาย
เออ เฮ็ดหลังบ้าน อันนี้สิไปซื้อ
เอามื้อนี้ อยากจะมาให้แม่ แม่สิไปเอามื้อนี้
วันนี้จะไปซื้อเตียง ซื้อตู้กับข้าวใหม่ให้
บ่ แม่สิไปกับพ่อเณรภูมิ
สั่นวางถ้วยวางบ่วงสิซื้อให้ใหม่
แม่จะเอาถ้วยยังว่า เอามาให้แม่เลยจักหมื่นยังว่า
โอ้ย จะมาทวงเงิน มาขอเงินผ่านกล้องข่อยมาสิไปให้เจ้า จะเป็นบ้าบ่ บ่แม่นผีบ้าได้สิมาหาจกเงินจกทอง เออ เงินให้เจ้าก็ได้หมื่นก็คือบ่ใช้
เอาสิไปเสียอันนี้ เอาสิไปเสียสมาคม
เออ ไล่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ให้เด้อ
สิไปเสียบ่
มาให้สุรุ่ยสุร่าย เก็บเป็นเอ็นอุ่นมากก็ยากลูกยากเต้าเบิด ยากข่อยเบิด เอ๊ะ นิสัยบ่ดีเด้อนี่
เอามาแน่ลูกหลาน
<laughs> พี่นี่ เอาแค่นี้ละพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เอายกมือบายบายพี่น้องก่อน บายบายก่อน <laughs> เออ